หมากแดงเป็นพันธุ์ไม้ที่ชอบอยู่ที่ร่มรำไร ไม่ชอบแสงแดดจัด เพราะถ้าถูกแดดตลอดทั้งวันจะทำให้สีแดงจางไปมองดูไม่สวยงาม ถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบภาคใต้ของประเทศไทย มาเลเซีย บรูไน และอินโดนีเซีย ชื่อวิทยาศาสตร์ ไซโตสเตชิส เรนดา บลูม ชื่อวงศ์ อาเรคาซีอี ลำต้นสูงประมาณ 5-6 เมตร ลักษณะของลำต้นเหมือนกับพวกปาล์มทั่วไป ต้นมีข้อปล้องชัดเจน เปลือกต้นเป็นสีน้ำตาล ใบประกอบแบบขนนกหรือรูปก้างปลา มีสีเขียวเข้ม กาบที่หุ้มใบเป็นสีส้มเข้มจนถึงสีแดง ดอกสีเขียวอ่อนเป็นช่อแยกแขนงใต้โคนกาบใบ เมื่อดอกร่วงโรยจะติดผลที่มีขนาดเล็กเท่าเม็ดถั่วเขียวหรือใหญ่กว่า ผลอ่อนสีเขียว ผลสุกมีสีแดง และเมื่อผลแก่จะมีสีดำ จึงนิยมนำเมล็ดมาเพาะเพื่อขยายพันธุ์ แต่หมากแดงสามารถขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อมาทำการปักชำได้อีกด้วย